Pattaya Countdown 2016 เตรียมมอบความสุขส่งท้ายปียกกองทัพศิลปินกว่า 200 ชีวิตระเบิดความมัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวค่ะ มาถึงอีกหนึ่งงานดีๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันบ้างค่ะสำหรับงาน Pattaya Countdown 2016 ที่จะเนรมิตบริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายตลอดจนแนวชายหาดพัทยา ให้เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่พร้อมตั้งเวทีสุดอลังการ โดยงานนี้เนี่ยรู้มาว่าขนกองทัพศิลปินแถวหน้ากว่า 200 ชีวิตมาร่วมงานกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวง Slot Machine 25 Hour ลาบานูน Blank Cash Big Ass Paradox Buddha Base Lomosonic Swiss Mallet หนุ่มกะลา Instinct Clear และศิลปินอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ โดยงานนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ และในคืนเขาดาววันที่ 31 ธันวาคมเมืองพัทยาเนี่ยจะมีการจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาเลยล่ะค่ะ และจะมีการถ่ายทอดสดทางช่องโมโน 29 ตลอด 3 ชั่วโมงเต็ม และนอกจากนี้เนี่ยในวันที่ 28 ธันวาคมจะมีการจัดแข่งขันมวยไทยระดับโลกรายการโมโน 29 Top King World Series รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งในปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่ 7 แล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าความสนุกสนานและความมันเนี่ยไม่แพ้ปีก่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เนี่ยส้มซ่ามีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวมาให้ได้ชมกันค่ะ
ครับสำหรับงาน Pattaya Countdown 2016 นะครับก็เป็นอีกปีหนึ่งซึ่งทางเมืองพัทยาได้ร่วมกับทุกภาคส่วนเลยนะครับได้จัดเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 7 ในรูปแบบของการจัดยิ่งใหญ่ที่แหลมบาลีฮายนะครับซึ่งก็ได้เน้นในเรื่องของการนำการส่งความสุขนะครับโดยศิลปิน พี่ๆน้องๆเรานะครับรวมถึงในเรื่องของการแสดงโชว์พลุดอกไม้ไฟจากบนเขาพัทยานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรามี signature นะครับในเรื่องของการถ่ายทอดสด แล้วก็ภาพของการนับถอยหลังที่มี background เป็นป้ายพัทยาซิตี้แล้วก็มีพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองพัทยาและประเทศไทยเลยนะครับในเรื่องของการส่งความสุขข้ามปีในวันเขาดาวแต่ที่ขาดไม่ได้คือการโชว์พิเศษของศิลปินนะครับที่มาโชว์ในงาน Pattaya Countdown ทั้ง 3 วันนะครับก็คือจะมีการจัดเต็มโชว์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็เรื่องของซิงเกิลเพลงต่างๆนะครับในนามของคณะผู้จัดเราได้มีการเตรียมตัวดูแลนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนคนมาร่วมงานอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยนะครับว่าในพื้นที่การจัดงานเวทีของเรานั้นมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับในเรื่องของการตรวจตาความปลอดภัยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับที่สำคัญก็คือในเรื่องของความสนุกสนานก็จะมีการประดับตกแต่งไฟต้นคริสต์มาสยักษ์แล้วก็จะมีเรื่องของโชว์ประกอบไม่ว่าจะเป็นโบโซ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบูธกิจกรรมต่างๆซึ่งทางผู้สนับสนุนได้จัดกันมาอย่างเต็มที่นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับมางาน Pattaya Countdown 2016 นี้ไม่พลาดนะครับรับรองว่าเราจะพบกับการโชว์เต็มๆจากศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก คุณหนุ่มเองหรือทางโลโมโซนิกแล้วก็ศิลปินทุกวงเลยครับก็มาโชว์กันใน Pattaya Countdown อย่างเต็มที่ในปีนี้ครับ
ก็ งานเขาดาวพัทยาเนี่ยจริงๆเป็นงานที่ผมเฝ้ารอนะครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆศิลปินทุก ๆ คนก็เฝ้ารองานนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว อย่างที่บอกว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองของคนฟังเพลง ทุกคนจะรู้วัฒนธรรมของการดูคอนเสิร์ตเป็นอย่างดี เราจะหยิบเพลงอะไรมาเล่น หรือว่าจะมีวิธีการเล่นบนคอนเสิร์ตยังไงก็ตามคือ ในงานเนี้ย จะใช้ได้ผลหมดเลย มันจะมันมากครับ
ก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกนะครับ ก็คือพัทยาเป็นเมืองดนตรีฮะคือวัฒนธรรมทางดนตรีเนี่ย หลายครั้งเนี่ย เราไม่สามารถปลดปล่อยได้ทั้ง100%ในโชว์แต่ละโชว์นะครับมาตลอดปีเลยผมรู้สึกว่าเนี่ยที่ทุกคนเฝ้ารอคือทุกคนเตรียมมาปล่อย และที่แน่ๆครับ ทุกคนศิลปินทุกคนเฝ้ารอแล้วก็ผมว่า ใช้คำว่าคั้นสุดนะครับ คือปลายปีแล้วฮะเล่นมาตลอดปี เจอแบบโชว์ดีบ้างโชว์แย่บ้างกันมา แต่ที่นี่คือ100%ทุกคนตอบรับ แล้วก็พวกเรามาเล่นแบบสุดชีวิตแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวเจอกันวันนั้นครับผม
ครับก็ผมในนามของคณะผู้จัดแล้วก็เจ้าบ้านนะครับในส่วนของพี่น้องชาวพัทยาเนี่ยยินดีต้อนรับแฟนเพลงแล้วก็พี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะครับกับงานพัทยาเขาดาว 2016 นะครับเราใช้สีสันสดใสนะครับสีชมพูแล้วก็สัญลักษณ์เป็นลิงโลดเนี่ยนะครับก็คือเข้าสู่ปีลิงนะครับเป็นปีที่เราจะต้องสนุกสนานกันแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้มาสนุกสนานและเป็นการเก็บภาพประทับใจกับงานพัทยาเขาดาว 2016 นะครับวันที่ 29 30 31 ธันวาคมนี้นะครับณท่าเทียบเรือพัทยาใต้แหลมบาลีไฮแล้วก็พบกับพี่ๆน้องๆศิลปินของเราโชว์จัดเต็มแน่นอนครับเชิญนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่มี plan ที่จะไปไหนเนี่ย สิ้นปีนี้เนี่ย Pattaya Countdown 2016 รับรองมันอย่างแน่นอนค่ะ